EP หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หกหนึ่งสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางคณาวัน โจทก์ นายสุรศักดิ์กับพวก ผู้ร้อง นาย ชูเอสกับพวก จำเลย คดี สืบเนื่องมาจากศาลชั้นต้น มีคำพิพากษาตามยอม โดย จำเลยทั้งสอง ตกลงร่วมกัน หรือแทนกันชำระเงินแก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ย โดยผ่อนชำระเป็นงวด หากผิดนัดงวดใด งวดหนึ่งให้ถือว่าผิดนัดไม่ชำระหนี้ทั้งหมด ยอมให้โจทก์บังคับคดีได้ทันที คดีถึงที่สุดแล้ว แต่จำเลยทั้งสองผิดนัดไม่ชำระหนี้ตามคำพิพากษา โจทก์นำ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งห้าหกห้าศูนย์ ตำบล จุมพล อำเภอโพนวิสัย จังหวัดหนองคาย ซึ่งมีชื่อจำเลยที่หนึ่งเป็น ผู้ถือกรรมสิทธิ์ออกขายทอดตลาด ผู้ร้องทั้งสองยื่นคำร้อง ขอให้มีคำสั่ง กันส่วนที่ดินของผู้ร้องทั้งสอง โจทก์ยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ยกคำร้อง ค่าฤชาธรรมเนียมให้เป็นพับ ผู้ร้องทั้งสองอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษายืน ค่าฤชาธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ ผู้ร้องทั้งสองฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงที่คู่ความ ไม่โต้แย้งกันในชั้นนี้ฟังเป็นยุติได้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลจังหวัดหนองคาย ในคดีแพ่งหมายเลขดำที่ หนึ่งสามสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พิพากษาตามยอมว่า จำเลยที่หนึ่ง ตกลงโอนที่ดินพิพาทโฉนดเลขที่ หนึ่งห้าหกห้าศูนย์ ตำบล จุมพล อำเภอโพนวิสัย จังหวัดหนองคาย บางส่วนให้แก่นายเลี้ยงนางเลี้ยง และ ผู้ร้องที่สอง คดีถึงที่สุดตามสัญญาประนีประนอมยอมความ และคำพิพากษาตามยอมเอกสารหมายรอเรือหกและรอเรือแปด โดยผู้ร้องทั้งสองยัง ไม่ได้จดทะเบียนสิทธิ์ ส่วนคดีนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาตามยอม โดยจำเลยทั้งสองตกลงชำระหนี้แก่โจทก์ แต่จำเลยทั้งสองไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษา โจทก์ขอให้บังคับคดีและนำ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินพิพาทซึ่งมีชื่อจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์ออกขายทอดตลาด ปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องทั้งสองมีว่า ผู้ร้องทั้งสอง ชอบที่จะขอกันที่ดินพิพาทโฉนดเลขที่ หนึ่งห้าหกห้าศูนย์ ตำบล จุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายบางส่วน จากการขายทอดตลาด หรือไม่เห็นว่า ผู้ร้องทั้งสองบรรยายคำร้องว่า ผู้ร้องทั้งสอง กับ จำเลยที่หนึ่ง ทำสัญญาประนีประนอมยอมความต่อศาลจังหวัดหนองคาย ในคดีแพ่งหมายเลขดำที่ หนึ่งสามสองทับสองห้าสิบแปด โดยจำเลยที่หนึ่งตกลงโอนที่ดินพิพาทบางส่วนให้แก่ผู้ร้องทั้งสอง ซึ่ง ได้มีการแบ่งการครอบครองกันเป็นสัดส่วน อันเป็นกรณีที่ผู้ร้องทั้งสองกล่าวอ้างว่า ที่ดินพิพาทบางส่วนเป็นของตน ขอให้ปล่อยที่ดินพิพาทเฉพาะส่วนของตนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามร้อยยี่สิบสาม แต่ตามสัญญาประนีประนอมยอมความตามเอกสารหมายรอเรือหกระบุว่า จำเลยที่หนึ่ง ตกลงโอนที่ดินพิพาทบางส่วนให้แก่นางเลี้ยงและ ผู้ร้องที่สอง หากได้ระบุว่าจำเลยที่หนึ่งตกลงโอนที่ดินพิพาท ให้แก่ ผู้ร้องที่หนึ่งด้วยไม่ ข้อเท็จจริงคงได้ความเพียงว่า ผู้ร้องที่หนึ่งเป็น ผู้รับมอบอำนาจของนางเลี้ยง ซึ่งเป็นโจทก์ในคดีดังกล่าวเท่านั้น แม้นต่อมานางเลี้ยงถึงแก่ความตาย ความมรณบัตรเอกสารหมาย รอเรือเก้า ก็ไม่ทำให้ผู้ร้องที่หนึ่งมีสิทธิ์ยื่นคำร้องเป็นคดีนี้ในฐานะส่วนตัว เมื่อผู้ร้องที่หนึ่งไม่มีสิทธิ์ใดๆในที่ดินพิพาท ผู้ร้องที่หนึ่งจึงไม่มีอำนาจยื่นคำร้องเป็นคดีนี้ ปัญหาเรื่องอำนาจยื่นคำร้องเป็นปัญหาข้อกฎหมายอันเกิดด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชน แม้ไม่มีคู่คู่ความ ฝ่ายใดยกขึ้นฎีกา ศาลฎีกาก็มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุห้า ประกอบมาตราสองร้อยสี่สิบหกและมาตราสองร้อย ห้าสิบสอง เมื่อวินิจฉัยดังนี้แล้วกรณีไม่จำต้องวินิจฉัยฎีกาของผู้ร้องที่หนึ่งอีกต่อไป ส่วน ผู้ร้องที่สองนั้น ข้อเท็จจริงได้ความว่า ศาลจังหวัดหนองคายในคดีแพ่งหมายเลขดำที่ หนึ่งสามสองทับสองพันห้าสิบแปด คดีแพ่งหมายเลขแดงที่ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ทับสองพันห้าสิบแปด พิพากษาตามยอมโดย จำเลยที่หนึ่ง ตกลงโอนที่ดินพิพาทบางส่วนให้แก่ ผู้ร้องที่สอง ตามสัญญาประนีประนอมยอมความและ คำพิพากษาตามยอมเอกสารหมาย รอเรือหกและ รอเรือแปด ผู้ร้องที่สองจึงอยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตนได้ก่อน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อย แต่การที่ผู้ร้องที่สอง จะขอให้ปล่อยที่ดินพิพาทเฉพาะส่วนของตน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยยี่สิบสอง นั้นเนื่องจาก บทบัญญัติดังกล่าวกำหนดให้ บุคคล ที่อาจร้องขอให้ปล่อยทรัพย์สินที่ยึดยื่น คำร้องขอต่อศาล ที่ออกหมายบังคับคดี ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่มีการยึดทรัพย์สินนั้น แต่ถ้าไม่สามารถยื่นคำร้องขอภายในระยะเวลาดังกล่าว บุคคลนั้น จะยื่นคำร้องขอเมื่อพ้นระยะเวลาเช่นว่านั้นได้ ก็ต่อเมื่อมีพฤติการพิเศษ และได้ยื่นคำร้องขอ ไม่ช้ากว่า เจ็ด วัน ก่อนวันที่ เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดไว้เพื่อการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินนั้นเป็นครั้งแรกเว้นแต่ ในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัย บุคคลนั้นจะยื่นคำร้องขอในภายหลังก็ได้ แต่จะต้อง ยื่นเสียก่อนขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินนั้น คดีนี้ เจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินพิพาทเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และประกาศขายทอดตลาดที่ดินพิพาทนัดที่หนึ่งในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามประกาศเจ้าพนักงานบังคับคดีเอกสารหมายคอควายหนึ่ง และมีการงดการบังคับคดีไว้ ผู้ร้องที่สองยื่นคำร้องขอให้ปล่อยที่ดินพิพาทเฉพาะส่วนของตน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงพ้นกำหนด หกสิบ วันนับแต่วันที่ มีการยึดทรัพย์สินนั้น และ ช้าก็ช้ากว่า เจ็ด วัน ก่อนวันที่เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดไว้เพื่อการขายทอดตลาดซึ่งทรัพย์สินนั้นเป็นครั้งแรกแล้ว การที่ ผู้ร้องที่สองจะยื่นคำร้องขอให้ปล่อยที่ดินพิพาทเฉพาะส่วนของตนในกรณีนี้ได้ ผู้ร้องที่สองจะต้องอ้างถึงเหตุสุดวิสัย ที่ทำให้ผู้ร้องที่สองไม่สามารถยื่นคำร้องขอได้ทัน ภายในกำหนด แต่ตามคำร้อง ผู้ร้องที่สองคงอ้างแต่เพียงว่า ที่ดินพิพาทบางส่วนเป็นของผู้ร้องที่สองตามคำพิพากษาตามยอมคดีแพ่งหมายเลขดำที่ หนึ่งสามสองทับสองพันห้าสิบแปด ของศาลจังหวัดหนองคาย โดยไม่ได้อ้างถึงเหตุสุดวิสัย ที่ทำให้ไม่สามารถยื่นคำร้องได้ภายในกำหนดแต่อย่างใด ผู้ร้องที่สองจึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องเป็นคดีนี้ ฎีกาของผู้ร้องที่สองฟังไม่ขึ้น ที่ศาลอุทธรณ์ภาคสี่พิพากษายกคำร้องของผู้ร้องทั้งสองมานั้น ศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยในผล พิพากษายืน ข้าราชธรรมเนียมชั้นฎีกา ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันสามร้อย ถ้าได้จดทะเบียนการโอนอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เป็นทางเสียเปรียบแก่บุคคล ผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตน ได้อยู่ก่อนไซท่านว่า บุคคลนั้น อาจเรียกให้เพิกถอนการจดทะเบียนนั้นได้ แต่การโอนอันมีค่าตอบแทนซึ่ง ผู้รับโอนกระทำการโดยสุจริตนั้น ไม่ว่ากรณีจะเป็นประการใดท่านว่า จะเรียกให้เพิกถอนทะเบียนไม่ได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามร้อยยี่สิบสาม ภายใต้บังคับมาตรา ห้าสิบห้า บุคคลใด กล่าวอ้างว่าจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา ไม่ใช่เจ้าของทรัพย์สินที่เจ้าพนักงานบังคับคดีได้ยึดไว้ หรือตนเป็น เจ้าของรวม ซึ่งมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองในทรัพย์สินนั้นซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ แบ่งการครอบครองเป็น ส่วนสัตว์หรือตนเป็นเจ้าของเจ้าของรวมในทรัพย์สินนั้น ซึ่งเป็นสังหาริมทรัพย์ที่เป็นทรัพย์แบ่งได้ หรือตนเป็น ผู้อยู่ในฐานะอันจะให้จดทะเบียนสิทธิของตนในทรัพย์สินนั้นได้อยู่ก่อน บุคคลนั้นอาจร้องขอให้ปล่อยทรัพย์สินนั้นทั้งหมดหรือบางส่วนหรือเฉพาะส่วนของตนแล้วแต่กรณี โดยยื่นคำร้องขอต่อศาล ที่ออกหมายบังคับคดี ภายในหกสิบวันนับแต่ วันที่มีการยึดทรัพย์สินนั้น แต่ถ้าไม่สามารถยื่นคำร้องขอภายในระยะเวลาดังกล่าว บุคคลนั้นจะยื่นคำร้องขอเมื่อพ้นระยะเวลาเช่นว่านั้นได้ต่อเมื่อมีพฤติการพิเศษ และได้ยื่นคำร้องขอ ไม่ช้ากว่าเจ็ดวัน ก่อนวันที่เจ้าพนักงานบังคับคดีกำหนดไว้เพื่อการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินนั้นเป็นครั้งแรก เว้นแต่ ในกรณีที่มีเหตุสุดวิสัย บุคคลนั้นจะยื่นคำร้องขอในภายหลังก็ได้ แต่จะต้องยื่นเสียก่อนขายทอดตลาดหรือจำหน่ายโดยวิธีอื่นซึ่งทรัพย์สินนั้น มาตรา สามร้อยยี่สิบสาม วรรคสอง ในกรณีที่เป็นทรัพย์สินตามมาตรา สามร้อยสามสิบสอง ผู้กล่าวอ้างอาจยื่นคำร้องขอต่อศาลภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ได้มีการยึดทรัพย์สินนั้น แต่ถ้าไม่สามารถยื่นคำร้องขอภายในระยะเวลาดังกล่าว บุคคลนั้นจะยื่นคำร้องขอเมื่อพ้นระยะเวลาเช่นว่านั้นได้ก็ต่อเมื่อมีพฤติการพิเศษ แต่จะต้องยื่นเสียก่อนที่เจ้างานบังคับคดีจะจ่ายเงินที่ได้จากการขายทรัพย์สินนั้นแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ตามมาตรา สามร้อยสามสิบเก้า หรือก่อนที่บัญชีส่วนเฉลี่ยแสดงจำนวนเงินที่ขายทรัพย์สินนั้นเป็นที่สุดตามมาตรา สามร้อยสี่สิบ แล้วแต่กรณี ทั้งนี้ ให้ถือว่า เงินจำนวนสุทธิที่ได้จากการขายนั้นเป็นเสมือนทรัพย์สินที่ ขอให้ปล่อย มาตรา สามร้อยยี่สิบสาม วรรคสาม เมื่อศาล สั่งรับคำร้องขอไว้แล้ว ให้ส่งสำเนาคำร้องขอแก่โจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา จำเลย หรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา และเจ้าพนักงานบังคับคดี เมื่อเจ้าพนักงานบังคับคดีได้รับคำร้องเช่นว่านี้ ถ้าทรัพย์สินที่ยึดนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินตามมาตรา สามร้อยสามสิบสอง ให้งดการขายทอดตลาดหรือจำหน่ายทรัพย์สินนั้นไว้ ในระหว่างรอคำวินิจฉัยชี้ขาด และให้ศาลพิจารณาและชี้ขาดตัดสินคดีนั้น เหมือนอย่างคดีธรรมดา มาตรา สามร้อยยี่สิบสาม วรรคสี่ โจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจยื่น คำร้องว่า คำร้องขอนั้นไม่มีมูลและยื่นเข้ามาเพื่อประวิง การบังคับคดี เมื่อพยานเมื่อปรากฏพยานหลักฐานเบื้องต้นว่าคำร้องนั้นฟังได้ ศาลมีอำนาจสั่งให้ ผู้กล่าวอ้างวางเงิน หรือหาประกันต่อศาลตามจำนวน และภายในระยะเวลาที่ศาลเห็นสมควร เพื่อเป็นประกันการชำระ ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา สำหรับความเสียหาย ที่อาจได้รับจากการยื่น คำร้องขอนั้น ถ้าผู้กล่าวอ้างไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบความ ส่วนเงินหรือประกันที่วางไว้ต่อศาลดังกล่าว เมื่อศาลเห็นว่า ไม่มีความจำเป็นต่อไป จะสั่งคืน หรือยกเลิกประกันนั้นก็ได้ คำสั่งของศาลตามวรรคนี้ให้เป็นที่สุด มาตรา สามร้อยยี่สิบสาม วรรคห้า ในกรณีที่ศาลได้มีคำสั่งยกคำร้องขอ ที่ยื่นไว้ตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง ถ้าโจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาได้รับความเสียหายเนื่องจากการยื่นคำร้องขอดังกล่าวเห็นว่า คำร้องขอนั้นไม่มีมูลและยื่นเข้ามาเพื่อประวิงการบังคับคดี บุคคลดังกล่าว อาจยื่นคำร้องต่อศาล ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ศาล ได้มีคำสั่งยกคำร้องขอ เพื่อขอให้ศาลสั่งให้ ผู้กล่าวอ้างชดใช้ค่าสินไหมทดแทน สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นแก่แก่ตนได้ ในกรณีเช่นว่านี้ ให้ศาลมีอำนาจ สั่งให้แยกการพิจารณาเป็นสำนวนต่างหากจากคดีเดิม และเมื่อศาลไต่สวนแล้วเห็นว่าคำร้องนั้นฟังได้ ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้กล่าวอ้างชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามจำนวนที่ศาลเห็นสมควร ถ้าบุคคลดังกล่าวไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาล โจทก์หรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจร้องขอให้ศาลบังคับคดีแก่บุคคลนั้นเสมือนหนึ่งว่าเป็น ลูกหนี้ตามคำพิพากษา